สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกรกฎ ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนส่งท้ายปีเดือนธันวาคมปี 2567 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนากรกฎรับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ และท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาหรือไม่ทราบเวลาเกิดสามารถดูตามราศีได้ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากมีสิ่งใดที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ชาวลัคนากรกฎดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวพระจันทร์นะคะ แต่เนื่องจากดาวพระจันทร์มีการโคจรเร็ว 2 วันครึ่ง ในที่นี้จึงขอใช้ตำแหน่งดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุในการพยากรณ์แทนค่ะ ดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งโยกหลังลัคนาเรียกว่าเป็น3กับลัคนานะคะ อยู่ในภพลาภะครองตำแหน่งมาตรฐานดาวที่เรียกว่าจุลจักร นั่นหมายถึงความยิ่งใหญ่ลาภผลผลประโยชน์ต่างๆนะคะ หรือว่าหมายถึงการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงหมายถึงสิ่งต่างๆ ที่จะทำให้เจ้าชะตาได้รับทั้งในเรื่องของความสำเร็จนะคะ โดยจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไปด้วย และณช่วงเวลานี้ค่ะดาวพฤหัสยังคงโคจรถอยหลังร่วมดาวมฤตยู เพราะนั้นท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับผลประโยชน์เก่าๆนะคะ เรื่องของเงินตกเบิกต่างๆ หรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพันธสัญญาเก่าๆ ลูกค้าเก่ามักจะได้ดีลงานมักจะได้เจอกันนั่นเองค่ะ แต่พอพูดถึงเรื่องของการงานแล้วดาวการงานของท่านนะคะ คือดาวอังคารค่ะ เรียกว่าช่วงรอบระยะนี้อังคารทับลัคนานะคะ หมายถึงมีงานเข้ามาแต่เจ้าชะตาก็อาจจะมีเรื่องของความขี้เกียจไม่ค่อยกระตือรือร้น หรือว่ามีความกังวลใจบางอย่าง เนื่องจากรอบระยะเวลานี้ดาวการงานของท่านโคจรถอยหลังนะคะ และก็ได้ตำแหน่งที่กำลังค่อนข้างน้อย ซึ่งเรียกว่าตำแหน่งนิดนั่นเองค่ะ เพราะนั้นจะส่งผลให้เจ้าชะตามีในเรื่องของความขี้เกียจ มีในเรื่องของความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นได้ในรอบระยะเวลานี้นะคะ ก็ต้องเพิ่มพลังเพิ่มกำลังในเรื่องของความขยันอดทนเข้าไว้ค่ะ เพราะเชื่อว่าถึงแม้ดาวอังคารจะเป็นนิดก็ตามรอบระยะเวลานี้ เวลาที่ท่านพูดจาอะไรไป หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการทำงาน อาจจะมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ หรือว่ารู้สึกว่าทำไปแล้วงานไม่ขยับเลยทำไปแล้วยังอยู่กับจุดเดิมต้องบอกว่าในรอบปีนะคะ ดาวอังคารสถิตณราศีกรกฎประมาณ 55 วันหรือว่า 2 เดือนนั่นเองค่ะ เพราะนั้นจะเกิดขึ้น 1 ครั้งนะคะ ในรอบชะตาชีวิตของท่าน ท่านก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจ แล้วก็ท่านก็ต้องขยันเพิ่มให้มากค่ะ เพราะว่าดาวอังคารก็ยังคงถึงกันกับดาวพฤหัส โคจรถอยหลังร่วมก็ถือว่าจุดต่างๆ เหล่านี้จะต้องมีการกลับไปแก้ไขงานเก่า การดีลงานเก่าๆที่มักจะเกิดขึ้น เพราะยังมีจุดดีเกิดขึ้นค่ะ รอบหลังจากวันที่ 5 จนถึง 30 มีดาวพระศุกร์มาเล็งกันอยู่ในภพปัตตนิ ซึ่งเรียกว่าเกิดเป็นดาวคู่มิตรนะคะ เสริมพลังดาวอังคารให้มีกำลังมากยิ่งขึ้น รอบระยะเวลานี้ค่ะ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการจะมีลูกค้าเข้ามาช่วยส่งเสริมนะคะจะได้หายใจหายคอคล่องขึ้นค่ะมีลูกค้าที่มียอดการเงินเข้ามาค่ะแล้วก็อาจจะเป็นลูกค้ารายเก่านะคะหรือว่าบางคนอาจจะมีการได้รับการสนับสนุนจากญาติสนิทมิตรสหายในเรื่องของการลงทุนค่ะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุปัตตนินั่นหมายถึงสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการได้รับการสนับสนุนนั่นเองแต่ศุกร์เล็งลักจุดนี้ก็เป็นจุดที่พินทุบาทอาจจะไม่ได้ดั่งใจหรือว่าบางครั้งงานเข้ามายิบย่อยจนเจ้าชะตาอาจจะเบื่อหน่ายนะคะอาจจะไม่อยากจะทำก็ได้แต่จุดนี้ดาวศุกร์เขาได้ตำแหน่งเทวีโชคเพราะนั้นโชคลาภจึงเกิดมาเล็งมายังตัวท่านนั่นเองค่ะก็ถือว่าเก็บเล็กผสมน้อยไปนะคะดวงดาวยังคงเกิดจุดดีในเรื่องของลาภผลผลประโยชน์ต่างๆบวกรวมกับดาวพระเกตค่ะหลังจากวันที่4มาอยู่ในภพพันธุกระตุ้นกิจกรรมต่างๆในเรื่องของการสร้างความมั่นคงในเรื่องของกิจกรรมในบ้านเรือนค่ะบางคนอาจจะไปมาหาสู่กับคนในบ้านมากขึ้นมีกิจกรรมร่วมกับญาติสนิทมิตรสหายพี่น้องเครือญาติของท่านมากขึ้นในช่วงรอบระยะเวลานี้นะคะ และจะเห็นได้ว่ามีดาวหลายดวงด้วยกันมาสถิตในภพปุตตะซึ่งเล็งมายังดาวพฤหัสนั่นเองค่ะดวงแรกเลย 1-4 นะคะก็คือตำแหน่งดาวพระเกตนั่นเองค่ะกระตุ้นในเรื่องของการต้องขยับขยายการทำสิ่งใหม่ๆเรื่องของกิจกรรมที่มีเด็กเข้ามาร่วมมีบริวารบุตรหลานมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาร่วมบางคนนะคะลักษณะแบบนี้เรื่องของการงานอาจจะต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้ในเรื่องของการต้องทำงานร่วมกับเด็กร่วมกับคนที่อาจจะต้องเข้ามาร่วมในเรื่องของการงานค่ะและกลุ่มร่วมกับพุธซึ่งพุธอาจจะมีการโคจรเดินมนอยู่บ้างในช่วงต้นเดือน 5-12 นะคะก็อาจจะมีสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนลูกน้องนะคะลูกน้องคนเก่าไปลูกน้องคนใหม่มาลักษณะแบบนี้หรือว่าการเสริมทักษะต่างๆแต่ก็เชื่อเถอะค่ะว่าเมื่อเล็งกันกับดาวพฤหัสนะคะซึ่งเป็นดาวแห่งความสำเร็จความสำเร็จจึงมักจะเกิดในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการที่ท่านจะล็อกเป้าหมายในเรื่องของความสำเร็จของตัวท่านเพราะนั้นในช่วงรอบระยะเวลานี้นะคะสิ่งต่างๆมักจะเกิดขึ้นแบบปุบปับจนอาจจะทำให้เจ้าชะตารู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกปรับตัวไม่ทันเกิดขึ้นได้ค่ะและพุธก็เป็นเจ้าเรือนสหัชชะด้วย สหัชชะซึ่งหมายถึงการสื่อสารการพูดจาการเจรจามีใครบางคนเดินทางเข้ามาหามีเพื่อนเดินทางเข้ามาหามีลูกค้าที่เคยเป็นเพื่อนการเดินทางมาหาหรือว่าการ connection ลูกค้าเก่าๆที่ท่านเคยดีลเอาไว้รอบระยะเวลานี้จะได้รับการตอบรับนะคะยืนยันได้ด้วยดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวการเงินมาอยู่ในภพปุตตะค่ะเล็งกับดาวพฤหัสตั้งแต่1ถึง16 เกิดเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะคะมีเด็กเข้ามาส่งเสริมมีเด็กเข้ามาร่วมมีเรื่องของความคิดใหม่ๆไอเดียในเรื่องของการทำงานไอเดียในเรื่องของการสร้างงานนะคะในเรื่องของศิลปะต่างๆค่ะและก่อเกิดไปถึงความสำเร็จแล้วก็มีเกณฑ์ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือหรือบางคนนะคะอาจจะมีเพื่อนสนิทได้กลับมาพบเจอกันนะคะอยู่ๆก็มีเหตุบังเอิญให้ได้ติดต่อกัน แล้วก็มีเรื่องของการพูดคุยกันเรื่องการเงิน หรือได้รับการส่งเสริมเรื่องการเงิน ช่วงรอบระยะครึ่งเดือนแรกนะคะ มีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนใหญ่ด้วยค่ะ เพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่าน มีการวางแผนการลงทุนบางอย่าง มีการวางแผนในเรื่องของงานเสริมบางอย่าง หรือบางคนอาจจะไม่ได้จากงานประจำแต่ช่วงรอบระยะนี้นะคะ มีลูกค้ารายใหญ่เข้ามา มีรายได้นอกเหนือจากงานประจำเข้ามา ซึ่งถือว่าได้การเงินก้อนโตเลยทีเดียวค่ะ แล้วพอหลังจากวันที่ 16 ธันวาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ยกมาสู่ภพเรือนอริ แต่อริเป็นเทวีโชค แสดงว่าได้เงินจากศัตรู ได้เงินจากการแข่งขัน ได้เงินจากการต่อสู้ การที่ท่านเหนื่อยมา ไม่ได้เหนื่อยเปล่าเลยนะคะ และจะมีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้เจ้าชะตาพบเจอกับเรื่องของความสำเร็จได้นั่นเองค่ะ และย้อนกลับมาศุกร์ 1-5 อยู่ในภพอริด้วย จุดนี้สลับเรือนกับดาวลาภะนะคะ เรียกว่าศุกร์อยู่บ้านพฤหัส พฤหัสอยู่บ้านศุกร์ที่เกี่ยวข้องกับการคิดการแก้ไขปัญหาการวางแผนสิ่งต่างๆ เรื่องของการลงทุนก็ได้ หรือว่าตัวท่านมาจัดเรียบเรียงลำดับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการงานนะคะ กลุ่มลูกค้าเก่าอาจจะรื้อระบบต่างๆ ขึ้นมาทำใหม่นะคะ ซึ่งจะก่อเกิดความสำเร็จสำหรับตัวท่านได้ค่ะ รอบระยะวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 จะมีดาวศุกร์อยู่ด้วยนะคะ ในภพเรือนอริ เพราะนั้นอริเป็นมหาจักรหมายถึงปัญหาเกิดขึ้นเยอะด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะมีปัญหามีงานล้นมือลักษณะแบบนี้ค่ะ จุดนั้นศุกร์และพฤหัสเกิดการสลับเรือนกัน ก็ต้องบอกว่าต่อสู้ไปทำไปค่ะ แล้วก็รื้อระบบลูกค้าเก่าๆขึ้นมาทำเชื่อว่ารอบระยะเวลานี้ค่ะ ท่านจะสามารถทำอะไรได้แบบสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ พอวันที่ 5 ดาวศุกร์ยกมาเล็งลัคนะคะ จุดนั้นเกิดเป็นเทวีโชค เกิดโชคลาภจากเรื่องของความมั่นคง หรือบางคนมีเกณฑ์ได้ทรัพย์จากบ้าน มีเกณฑ์ที่จะก่อเกิดความสำเร็จ หรือคนในบ้านเข้ามาร่วมหุ้นร่วมลงทุนด้วยสำหรับตัวท่านนั่นเองค่ะ และศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนลาภะ ลาภะปัตตนิมีเพื่อนสนิทนะคะ เข้ามาขอร่วมหุ้นร่วมลงทุน มีเกณฑ์ได้ลาภผลผลประโยชน์บางอย่างจากเรื่องของการลงทุนเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูตำแหน่งดาวพระเสาร์กัน ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ในภพมรณะ ปัตตนิในที่นี้หมายถึงการแบ่งส่วนแบ่งคู่ค้าคู่หุ้นส่วนนะคะ หรืออาจจะหมายถึงคดีความก็ได้ค่ะ หมายถึงเรื่องของคู่ครองคนรักเพศตรงข้ามลูกค้าก็ได้ มาอยู่ในภพมรณะตำแหน่งเกษตรเรือน2ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ดาวพระเสาร์โคจรถอยหลัง แต่ตอนนี้เรียกว่าดาวพระเสาร์มีกำลังได้ดีนะคะ ก็จะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนการขยับขยายธุรกิจการงาน การทำแฟรนไชส์ต่างๆ หรือว่าการมีคนเข้ามาร่วมหุ้นร่วมลงทุนด้วยในรอบระยะเวลานี้นะคะ มีการงานยิบย่อยเข้ามา มีการงานที่เป็นงานเสริมเข้ามาเป็นอย่างดีค่ะและเจ้าเรือนมรณะคือดาวพระราหูก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อยู่ในภพสุภะนะคะก็ถือว่ารอบระยะเวลานี้การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระบบการงานต่างๆบ่งบอกว่าเจ้าชะตาจะพบกับความสำเร็จนั่นเองค่ะเพราะนั้นรอบระยะเวลานี้ไม่เหนื่อยเปล่าแน่นอนราหูทำกำลังถึงกันกับตำแหน่งดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุลมนะคะจุดนี้จะทำให้เจ้าชะตาคิดอะไรได้แบบง่ายดายนะคะแล้วก็มีคนช่วยส่งเสริมมีคนช่วยคิดมีคนช่วยทำนั่นเองค่ะเพียงแต่ท่านต้องขยันเพิ่มให้มากแล้วก็พยายามมองในเรื่องของสิ่งที่กว้างออกไปนะคะอย่ามองแค่เรื่องตัวตนของท่านเท่านั้นนะคะเมื่อดาวอังคารเป็นนิจทับลัคนาอาจจะทำให้ท่านรู้สึกเบื่อหน่ายแล้วก็หันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นแล้วก็อยู่ที่จะใส่ใจเรื่องรอบข้างเพราะนั้นรอบระยะเวลานี้ค่ะเรียงลำดับความสำคัญให้ดีในเรื่องของสิ่งต่างๆลาภผลต่างๆและผลประโยชน์ที่ได้มาเพราะมีเกณฑ์ว่าท่านจะได้เงินจากเรื่องของไอเดียใหม่ๆความคิดใหม่ๆและสิ่งใหม่การลงทุนเพิ่มการลงทุนเสริมนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องของคู่ครองคนรักดาวปัตตนิของท่านคือดาวพระเสาร์นะคะดาวพระเสาร์อยู่ในภพมรณะนั่นหมายถึงช่วงรอบระยะที่ดาวเสาร์อยู่ในภพนี้คู่ครองคนรักเดินทางนะคะหรือว่าอาจจะมีมุมส่วนตัวให้กันนะคะอาจจะมีเรื่องของความอึดอัดคับข้องใจบ้างคุณสมบัติด้านดีของดาวเสาร์คือการใช้ความอดทนนะคะการใช้เรื่องของการปรับเปลี่ยนและมักจะได้ผลดีสำหรับคนที่อายุ 40-45 ไปแล้วนะคะเพราะดาวเสาร์เป็นดาวที่ใช้ระยะเวลาเป็นดาวโทษทุกข์เพราะนั้นท่านต้องเกิดการเรียนรู้กับเรื่องของประสบการณ์เดิมๆหรือใครที่ยังมีเรื่องของอายุที่ยังไม่มากนะคะก็ต้องบอกว่าถ้าท่านมีพฤติกรรมถ้าท่านมีลักษณะของการที่นำเรื่องเก่ามาทบทวนเสมอแล้วสามารถปรับเปลี่ยนยืดหยุ่นได้จุดนี้จะทำให้เรื่องของคู่ครองคนรักทำให้ท่านผ่านพ้นทุกอย่างไปได้นั่นเองค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะเชื่อว่าเรื่องของคู่ของท่านก็อาจจะไม่ได้มีอะไรที่แย่มากนักแล้วดาวพระศุกร์ที่มาเล็งลัคนานะคะก็มาอยู่ในภพปัตตนิสิ่งที่จะทำให้กวนใจเลยคือเจ้าชะตามักจะมีเรื่องของการคาดหวังอะไรที่มากเกินไปค่ะมีเรื่องของสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้นมาเล็งกับดาวอังคารซึ่งเกิดเป็นดาวคู่มิตรก็ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะคู่ครองคนรักรอบระยะเวลานี้นะคะคอยส่งเสริมคอยดูแลกันเรียกว่ามาเป็นคู่มิตรกันมีอะไรก็พูดคุยนะคะเจรจากันคู่นี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของพลังแห่งรักพลังทางเพศด้วยเช่นกันค่ะเพราะนั้นนะคะท่านอาจจะมีเรื่องของการโฟกัสกับเรื่องการงานนะคะก็ขอให้เป็นเรื่องการงานเพราะว่าเมื่อเกิดในเรื่องของดาวอังคารกับดาวศุกร์มาเล็งกันแบบนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการพากันไปดื่มไปกินไปเที่ยวไปทำเกี่ยวกับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงเริงใจจนลืมโฟกัสกับเรื่องของความสำคัญเรื่องอื่นไปนะคะก็อาจจะเป็นลักษณะที่ทำให้บางสิ่งบางอย่างท่านจัดสมดุลในชีวิตไม่ถูกต้องนั่นเองค่ะ และสำหรับคนโสดนะคะมีเกณฑ์พบเจอคู่ในแดนไกล มีเกณฑ์กลับไปคืนดีกับคนเก่า จะใช่หรือไม่ใช่ก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละบุคคลนะคะ แต่ท่านก็มีเกณฑ์พบเจอชาวต่างชาติ พบเจอคนที่มีลักษณะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็อายุมากกว่าท่านด้วยในช่วงรอบระยะเวลานี้สถานะหัวใจของท่านถือว่าตลอดทั้งเดือนนะคะ ถึงแม้จะมีความอึดอัดใจบ้าง มีความเบื่อหน่ายบ้าง แต่เรื่องความรักของท่านจะมาเติมเต็มแล้วก็สร้างกำลังใจให้ท่านได้มีพลังชีวิตเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์กันด้วย ท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว QR code ด้านล่างนะคะ แอดรายละเอียดมาค่ะ แบบมีค่าใช้จ่ายนะคะ และท่านใดสนใจที่จะเรียนโหราศาสตร์ไทยทักมาหาดิฉันค่ะ เราจะมีการสอนกันแบบส่วนตัว แล้วก็มีระบบการสอนแบบออนไลน์เพื่อประกอบคู่กันค่ะ ท่านใดสนใจร่วมทำบุญปันน้ำใจน้องหมาน้องแมวจร สามารถร่วมบริจาคมาได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างคลิปนี้นะคะ จะเป็นบัญชีธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ เพื่อเป็นค่ายารักษาโรคแล้วก็ค่าอาหารนะคะ ขอบคุณทุกท่านกันด้วย แล้วขอให้เป็นเดือนส่งท้ายปีที่ท่านจะเริ่มต้นปี 2568 ด้วยความขยันขันแข็งด้วยโชคลาภแล้วก็ด้วยพลังชีวิตที่มีแบบเหลือล้นเลยนะคะ สวัสดีค่ะ